นางร้ายหน้าสวยถ่ายพรีเวดดิ้งกับพระเอกหนุ่มหรือจะมีข่าวดีกัน เรียกได้ว่ากำลังเป็นเรื่องราวที่ถูกจับตามองค่ะสำหรับนางร้ายหน้าสวยอย่างไอซ์อาทิชนันและพระเอกหนุ่มสุดหล่ออย่างแชปวรากร ที่ล่าสุดมีภาพออกมาช่างแต่งหน้าชื่อดังอย่างบอยทีวีพูลได้ออกมาโพสต์รูปที่คล้ายกับการถ่ายชุดแต่งงานบอกเลยค่ะว่าคู่นี้นั้นเคมีดีกันสุดๆค่ะ หลังจากรูปนี้เผยแพร่ออกไปนั้นทำเอาแฟนๆต่างลุ้นว่าคู่นี้จะมีข่าวดีหรือยังไงกันแน่แค่ถ่ายรูปกันเฉยๆแต่อย่างไรก็ต้องรอให้เจ้าตัวนั้นออกมาพูดเองดีกว่าค่ะ